สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ชม
หอมตันรักกัน Channel มาแล้วค่ะ
วัน ละคันใช่ไหมมา
วันนี้ข้าวหอมก็จะมาสอนปั้นน้ำเงือกนะคะ
เออ
ถ้าทุกคนปั้นไม่ทันข้าวหอมก็จะปั้นอีกตัวสองตัวเลยนะคะ ข้าวหอมก็จะใช้ดินน้ำมันแค่สองสีนะคะ จะเป็นสีเหลืองสีชมพู
โอ้จะทำน้ำเงือก เราจะทำน้ำเงือ
นะ
ก
มาเริ่มทำอะไรดีกว่า เริ่มแรกข้าวหอมก็จะมาทำหัวน้ำเงือกก่อนนะคะ หัวน้ำเงือกจะมีตาอยู่
โอ้น้ำเงือกก็จะ
ปั้นวงกลมด้วยนะคะ ปั้นวงกลมนะคะ ต่อไปก็จะทำเป็นตัวน้ำเงือกนะคะ ติดกันเลยนะคะ ติดกันกับหัวเรา ต่อไปก็จะปั้นเป็นมือน้ำเงือกค่ะ
หนูจะเปลี่ยนแบบนี้
ติดกันนะคะ ก็ปิดอีก นี่แกเป็นมือน้ำเงือกอย่าให้มือน้ำเงือกเอียงนะคะ แล้วก็ต่อไปทำหัวน้ำเงือก ทำหัวน้ำเงือกเลย เอ้ยไม่ใช่ทำผมน้ำเงือก ติดกันเลย นี่ ติดเสร็จแล้ว ก็จะทำเป็นขาน้ำเงือก ถ้าทุกคนปั้นไม่ทัน อย่าข้าวหอมก็จะปั้นแค่สองตัวเลยนะคะ
เราปั้นน้ำเงือก
นี่ติดกับตัว นะคะ มัน จะมือสกิดไปก่อน ก็ขา ผม ต่อไป ผมก็ติดกับตัว ก่อนจะทำตัวต้องทำมือก่อนนะคะ มือจะติดกัน แบบนี้ แล้วก็จะทำ เป็นมืออีกข้าง
จบค่ะ
นี่ จะติดกับตัวเลย ต่อไปจะทำเป็นหาง น้ำเงือกนะคะ ก็ติดกับคอ นี่ค่ะน้ำเงือกนี่ข้าวหอมก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะนี่ ต่อไปจะทำตา
แล้วก็นกกระตาล่ะ
โอเคลูกตา ต่อไปข้าวหอมก็จะทำเป็นลูกตา ลูกตาสี เหลืองนะคะ ข้าวหอมปั้นตัวเสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะปั้นเป็นลูกตาวงกลม
หนูปั้นเสร็จแล้ว
ต่อไปค่ะ
ใช่ไหม
ต่อไป
อย่างนี้
ปาก ใหญ่เกิน นะคะปากเล็กปากเล็ก
ปากใหญ่ อย่างนี้ปากใหญ่อย่างนี้ จะตูดจะตูด
มันหลุดอ่ะ โอเค ตอนแรกเสร็จแล้วนะคะต่อไปข้าวหอมถ้าทุกคนปั้นไม่ทันข้าวหอมก็จะปั้นอีกตัวหนึ่งนะคะ มาปั้นกันเลยดีกว่า ข้าวหอมก็จะปั้นด้วยสีแดง สีชมพูเข้ม แล้วก็ สีแดงนะคะ จะแตกต่างสีกัน ต่อไปเราจะทำเป็นหัวน้ำเงือก
นี่
หรือทำเป็นตัวน้ำเงือกก่อนก็ได้
แม่ หนูไม่มีดีน้ำมันแล้วว่ะ
ต่อไปหัวน้ำเงือกจะเป็นสีแดง
ใช้โนเกะค่ะพัง
ต่อไปตัวน้ำเงือกสีชมพู สีชมพูได้สีชมพูเข้มนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำเงือกนี่ ทำเหมือนคนแต่ไม่ใช่คนนะคะต่อไปจะทำเป็นหางน้ำเงือกเลย หางน้ำเงือกมันต้องเยอะ ไม่ต้องยาวๆเท่าไหร่นะคะ หัวน้ำเงือกค่ะและต่อไปเราจะทำเป็นมือน้ำเงือก สีแดง ต่อไปทำเป็นมือน้ำเงือกไม่ต้องยาวเท่าไหร่ เอาตรงบริเวณนี้พอ นี่น้ำเงือก น้ำเงือกเสร็จแล้วก็จะมี
แข
ตาของน้ำเงือก
น แขน โอเค
ตาเป็นน้ำเงือกนะคะข้าวหอมจะทำตาเป็นน้ำเงือก เราถอดหัวออกมาก่อนก็ได้ ข้าวหอมก็จะถอดหัวออกมา แล้วทำเป็นลิปปากด้วยทำเป็นสีแดง ทำเป็นลิปนะคะจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวทำเสร็จแล้ว
ต่อไปข้าวหอมก็จะทำเป็น ลิปปากยิ้ม นี่ ข้าวหอมก็จะทำเป็นผมนางเงือก
แม่ ทำน้ำเงือกสองตัว
พี่ทำตั้ง3ตัวเอง นี่ต่อไปทำจะทำ
นี่อันคือลูกตุ้ม
เป็นหัวนางเงือก
คือสอง
ผม เดี๋ยวข้าวหอมก็จะทำเป็นตัวนี้จะมีกิฟอยู่ด้วย จะมีกิฟอยู่ด้วยนะคะตัวนี้จะมีกิฟ
กิ่งไม้ ลูกตุ้มอันนี้แข็งแรง โอ้ยสามารถปลูกอะไรได้ด้วย